ขอขอบคุณสมาชิกระดับสุดยอดผู้ศรัทธา คุณช็อป SDK คุณเวจิแคกและคุณแพทเฮดดีด้วยนะครับ และขอขอบคุณสมาชิกระดับผู้ศรัทธา คุณ SSS คุณอาสโตคินานะ คุณสาวเวฟ คุณพนพัฒน์คุณจัญญวัฒน์คุณสุรชัย คุณนาริธรและคุณเมคิโนะด้วยนะครับ วันนี้เราจะพามารู้จักกับจักรพรรดิแห่งการทำลายล้างคนใหม่แห่งกลุ่มเดรสตอนในช่วง Beast Era เขาคือคนที่แม้แต่บีทเมกาทอนยังเคยยอมรับว่ามีความสง่าสมเป็นผู้นำมากกว่าตัวเองกับ galvatron จาก Beast Wars Second จักรพรรดิที่น่าเกรงขาม ผู้ต้องการให้จักรวาลมีแต่สันติสุข เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรู้จักกับเขากันเลยดีกว่าครับ Let's say go.
我がデストロンの科学の粋を集めたこのネメシスがそう簡単に破壊できるものか。最後までネメシスを守り抜くのだ。トランスフォーム。
และตัว galvatron ก็ยังมีนิสัยเสียที่เป็นข้อเสียใหญ่ของเขาเลยคือ นิสัยขี้เมาของเขานั่นเอง ที่เมื่อเขาดื่มน้ำมันเข้าไป เขาก็จะเปลี่ยนจากผู้นำที่น่าเกรงขาม กลายเป็นคนหัวรุนแรงชอบอาละวาดทันที ซึ่งจากคำบอกเล่าของเมกาสตอมเคยบอกว่าพี่ชายของเขานั้นมีนิสัยที่ติดน้ำมันอยู่ตลอด และทุกครั้งที่ได้ดื่มเขาก็จะกลายเป็นคนหัวรุนแรงทันที และนิสัยอีกอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยคือ การกัดฟันอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ซึ่งแม้แต่ในตอนที่เขาพูดฟันของ galvatron ก็ยังขบกันอยู่ตลอด โดยได้มีการบอกเหตุผลเอาไว้ว่านี่คือความสามารถพิเศษของตัวเขา นอกจากนี้เขายังมีนิสัยที่ชอบนอนละเมอพูดชื่อน้องชายออกมาอยู่ตลอด ซึ่งแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้เลย ในด้านความแข็งแกร่ง การที่เขาประกาศกร้าวตัวเองว่าเป็นผู้นำคนใหม่นั้นก็ไม่ใช่เพราะความโอ้อวดหรือหลงตัวเองแต่อย่างใด เพราะความแข็งแกร่งของเขานั้นเป็นของจริง เพราะเมื่ออยู่ในสนามรบเขาคือยักษ์ใหญ่แห่งสมรภูมิ ที่มีพลังมหาศาลเกินกว่าที่จะหยุดยั้งได้ จนเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาทางจัดการเขาได้ โดยครั้งหนึ่งเขาเคยมีปัญหาทะเลาะกับบีทเมกาทอนในแนวทางในการพิชิตจักรวาล ซึ่งการโต้เถียงครั้งนั้นก็จบลงเอยด้วยการต่อสู้กันของทั้งสอง และด้วยความประมาทของบีทเมกาทอนผู้ชนะในการต่อสู้ครั้งนั้นก็คือ galvatron พร้อมยังบอกอีกว่ายุคสมัยของเขานั้นได้จบลงไปแล้ว ซึ่งบีทเมกาทอนก็ยอมรับว่า galvatron นั้น คือผู้เหมาะสมกับตำแหน่งจักรพรรดิแห่งการทำลายล้างยิ่งกว่าตัวเขา ถึงเขาจะเป็นศัตรูกับไลโอคอนวอย แต่เขาก็เคารพในตัวของไลโอคอนวอยเสมอ และทั้งสองก็มีเป้าหมายเดียวกัน คือการทำให้ทั้งจักรวาลมีสันติสุข ถึงจะมีเป้าหมายเดียวกัน แต่พวกเขากลับมีแนวคิดที่ต่างกัน โดย galvatron เชื่อว่าการจะมีสันติภาพได้ต้องปกครองด้วยอำนาจแบบเบ็ดเสร็จ และสันติสุขที่ยั่งยืนมาจากพลังอำนาจและความแข็งแกร่ง แม้จะฟังดูบ้าอำนาจและไร้อิสระเสรี แต่เพราะเขาคิดว่าการที่คนมีอิสระมากเกินไป มันทำให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบกันขึ้น สุดท้ายก็จะมีผู้ที่ได้เปรียบและผู้ที่เสียเปรียบอยู่ดี และจักรวาลนี้ก็จะยังคงมีแต่ความขัดแย้ง galvatron จึงต้องการปกครองจักรวาลนี้ด้วยอำนาจและความแข็งแกร่งของเขาเอง แต่เขาก็ไม่มีเจตนาที่จะปกครองสิ่งมีชีวิตทั้งหมดด้วยความหวาดกลัวและความรุนแรง หรือฆ่าทุกคนยกเว้นพวกเดสตอนแต่อย่างใด เป้าหมายที่แท้จริงของเขาคือการสร้างสันติภาพด้วยอำนาจเพียงเท่านั้น และความทะเยอทะยานนั้นก็ทำให้เขานั้นกล้าใช้กระทั่งพลังของยูนิคอร์นมาเป็นเครื่องมือ เพื่อให้ตัวเองนั้นบรรลุเป้าหมายในการสร้างจักรวาลที่สมบูรณ์แบบไร้ความโกลาหลมีเพียงแต่สันติสุข นั่นทำให้เขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานที่ไร้ขอบเขตจนน่ากลัว ในส่วนร่างแปลงของ galvatron เขาเองก็เป็นอีกหนึ่งผู้นำเดสตอนที่เป็น Triple Changer โดยที่มาของร่างแปลงของ galvatron นั้นมาจากการที่สแกนข้อมูล จากคอมพิวเตอร์โบราณบนดาวเคราะห์ไกอา โดยร่างแปลงทั้ง 3 ของ galvatron มี Base Form เป็นร่างพื้นฐานของ galvatron ที่เป็นร่างหุ่นยนต์ ร่างรถสว่านขุดเจาะ เป็นร่างยานพาหนะของ galvatron ร่างมังกร เป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดของ galvatron นอกจากนี้ตัว galvatron ก็มีอาวุธมากมายสำหรับต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นกันวาแอคอาวุธขวานมือของ galvatron กาวทริงโฮอาวุธปืนกลที่ติดตั้งอยู่บริเวณหัวเข่าทั้งสองข้างของ galvatron และปืน blaster ที่ซ่อนอยู่ที่ใต้เกาะแขนบริเวณข้อมือในร่างหุ่น Drill Destroyer สว่านทำลายล้างในร่างรถสว่านขุดเจาะ Axe Missile เป็นการยิงกาวาแอคออกไปโจมตีเป็นขีปนาวุธ แองโกมอย Fire เป็นการพ่นไฟพลังงานแองโกมอยโจมตีใส่ศัตรู Scissor Hand เป็นการใช้ปีกใบมีดหนีบจับและบดขยี้ศัตรู Galva Claw เป็นการใช้ส่วนหางมังกรเป็นอาวุธหนีบจับและบดขยี้ศัตรูซึ่งไม่ได้ใช้จริงในเรื่อง แต่ใช้ในมังงะและภาพ artwork เท่านั้น นอกจากนี้ galvatron ยังมีคริสตัลขนาดยักษ์อยู่ที่บริเวณหน้าอก ซึ่งมีชื่อว่า Galvamatrix เป็นคริสตัลที่เชื่อมต่อโดยตรงกับ spark ของตัว galvatron ทำให้เขาสามารถสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวของ Transformer ตัวอื่นๆได้ราวกับรู้ล่วงหน้า ถึงจะฟังดูสุดยอด แต่ส่วนนี้ก็เป็นจุดอ่อนใหญ่หลวงเช่นกัน เพราะถ้าหาก Galvamatrix ถูกทำลาย ตัว galvatron ก็จะตายในทันที ในบางครั้ง Galvamatrix จะถูกเรียกว่า Galva Crystal เรื่องราวของ galvatron ใน Beast Wars Second และ Beast Wars Neo galvatron มีเป้าหมายที่จะใช้พลังงานแองโกมอย พลังงานลึกลับที่ทรงพลังนี้เป็นเครื่องมือในการปกครองจักรวาล และเพื่อไม่ให้พวกไซเบอร์ตอนนั้นมาขัดขวาง เขาจึงได้วางกับดักล่อให้ไลโอคอนวอยซึ่งในตอนนั้นยังเป็นแค่คอนวอยอยู่ไปที่นั่น และระเบิดตรงนั้นจนคอนวอยหนุ่มได้หายสาบสูญไป และเขาก็ได้นำกองกำลังเดสตอนและน้องชายของเขามาที่ดาวเคราะห์ไกอา เพื่อดูดซับพลังงานแองโกมอย แต่กองกำลังไซเบอร์ตอนก็มาขัดขวางเขา ซึ่งเขาก็ได้เตรียมกับดักสำหรับหยุดพวกนั้นไว้แล้ว แต่ทันใดนั้นสิงโตสีขาวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและเข้าช่วยเหลือกองกำลังไซเบอร์ตอน ตัว galvatron ที่เห็นสิงโตสีขาวตัวนั้นก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือคอนวอยที่รอดมาได้ และสแกนร่างใหม่และกลายเป็นไลโอคอนวอย เพื่อหาร่างสแกนให้กับกองทัพของตัวเอง ก่อนที่บรรยากาศของดาวเคราะห์ไกอาจะกัดกร่อนร่างของพวกเขาจนกลายเป็นสนิม galvatron ได้ออกสำรวจซากปรักหักพังของดาวเคราะห์ไกอา และได้พบกับคอมพิวเตอร์โบราณที่ยังคงใช้งานได้อยู่ เขาจึงได้ให้คอมพิวเตอร์ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับยานพาหนะ และสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของดาวดวงนี้มา เพื่อใช้เป็นร่างแปลงของเขา แต่ด้วยข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามามากเกินไปนั้นทำให้เขานั้นออฟไลน์ลง น้องชายของเขาอย่างเมกาสตรอมจึงได้ใช้โอกาสนี้ยึดอำนาจ และได้นำร่างของเขานั้นไปเก็บไว้บนยาน แต่เพื่อที่จะได้ครอบครองอำนาจแบบถาวร เมกาสตอมจึงได้นำร่างของ galvatron ที่หลับใหลอยู่ไปทิ้งลงบ่อพลังงานแองโกมอย เพื่อหวังทำลายเขา แต่นั่นกลับทำให้ galvatron นั้นตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยความกลัวน้องชายของเขาจึงได้โยนความผิดไปให้พวกไซเบอร์ตอนทำให้ galvatron จึงออกไปไล่จัดการพวกไลโอคอนวอยในร่างรถสวานแต่ด้วยความทรงพลังของเขากองกำลังไซเบอร์ตอนนั้นไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย พวกไลโอคอนวอยจึงได้ล่อเขาไปที่เนินเขาและใช้ก้อนหินนั้นถล่มทับเขา แต่นั่นก็ไม่พอที่จะหยุดจักรพรรดิแห่งการทำลายล้างได้ galvatron ได้เปลี่ยนเป็นร่างมังกร และไล่ล่าพวกไซเบอร์ตอนต่อจนถึงปากปล่องภูเขาไฟ และน้องชายของเขาก็ได้ใช้โอกาสนี้ทรยศเขาในการโจมตีพื้นที่ galvatron ยืนอยู่จนตกลงไปในลาวา ภายหลังสตาร์ครีมก็ได้ช่วยเขาออกมา และนำร่างที่หมดสติของเขาขึ้นมาไว้บนยาน หลังจากนั้นเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และด้วยความกระหายเขาจึงได้หยิบน้ำมันที่สตาร์ครีมวางยาใส่เอาไว้ขึ้นมาดื่มโดยที่ไม่รู้อะไร จนทำให้เขาเกิดอาการเมาและออกอาละวาดไปทั่วไลโอคอนวอยจึงได้ยิง missile เข้าไปที่ปากของ galvatron จนระเบิดออก และทำให้เขาตกลงไปที่แม่น้ำแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาส่างเมาได้ galvatron ในร่างมังกรยังคงออกอาละวาดดื่มน้ำมันและพลังแอลกอมอยไปทั่ว สตาร์ครีมพยายามหยุดเขาแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จ กองกำลังไซเบอร์ตอนและกลุ่มออโต้โรเลอร์จึงร่วมมือกันทำในสิ่งตรงข้ามกับสตาร์คีมคือแทนที่จะให้เขาหยุดกิน แต่เปลี่ยนเป็นให้กินจนร่างของ galvatron นั้นรับไม่ไหวแทน ซึ่งแผนการก็สำเร็จร่างของเขารับพลังงานไม่ไหว และระเบิดจนซัดร่างของเขาเองตกลงไปที่กลางทะเล และทำให้เขาส่างเมาในที่สุด เมื่อได้สติกลับมา galvatron จึงเดินทางกลับมาบนยานเพื่อนอนต่อ แต่เมื่อไลโอจูเนียร์ลูกชายของไลโอคอนวอยปรากฏตัวขึ้น เขาก็เป็นคนแรกที่สัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของจูเนียร์ก่อนใคร เขาจึงมุ่งหน้าไปจัดการกับจูเนียร์ที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรก่อนที่จะเป็นปัญหากับเขาในอนาคต แต่สกายวาร์ปและซันตอนก็ได้เดินทางมาช่วยไลโอจูเนียร์ทันและรวมร่างกันเป็นแมกนาบอสและเข้าต่อสู้กัน แต่ galvatron ก็ถูกโจมตีจนบาดเจ็บสาหัส เขาจึงล่าถอยกลับมาก่อน แต่ด้วยอาการบาดเจ็บที่หนักมากทำให้หลังจากที่เขาผ่าตัดเสร็จ เขาอยู่ในอาการโคม่าสักพัก ในระหว่างนั้นเมกาสตอมก็ได้รับพลังงานแองโกมอยจนกลายเป็นกีกาสตอมและเขาก็พยายามฆ่าพี่ชายของเขาในตอนที่ยังโคม่าอยู่ แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ galvatron ก็ตื่นขึ้นมา เมื่อเห็นน้องชายของเขาในตอนนี้ที่แข็งแกร่งขึ้นแล้ว เขาก็รู้สึกยินดีกับน้องชายมาก แต่สตาร์ครีมก็มารายงานกับเขาว่าน้องชายของเขาพยายามฆ่าเขา แต่ galvatron ก็ไม่เชื่อจนกระทั่งน้องชายของเขาทรยศเขาอยู่ในระหว่างการต่อสู้ เขาเลยลงโทษน้องชายตัวแสบของเขาด้วยการย่อร่างให้เล็กลงชั่วคราว ต่อมาเขาสัมผัสได้ถึงอุปกรณ์ teleport gate ซึ่งเขาได้หลอกให้ไลโอจูเนียร์มอบตัวควบคุมอุปกรณ์สำคัญให้กับเขา และ galvatron ก็ได้ให้น้องชายของเขาเรียกเมกาทอน Transformers ที่น่าเกรงขามที่สุดในประวัติศาสตร์ออกมา แต่กีกาสตอมดันทำพลาดและเรียกมาจินซาลักออกมาแทน ซึ่ง galvatron ก็คิดว่ามาจินซาลักนี่แหละคืออาวุธที่เหนือกว่าเมกาทอน ตัว galvatron จึงตั้งใจใช้มาจินซาลักจัดการกับกองกำลังไซเบอร์ตอน แต่เมื่อออปติมัสไพรมัลหรือบีทคอนบอยได้เดินทางมาช่วยพวกไลโอคอนวอยความพยายามในการทำลายกองทัพไซเบอร์ตอนของเขาก็ล้มเหลว จนเขาพลัดตกลงมาจากมาจินซาลัก แต่ได้น้องชายของเขานั้นมาช่วยเอาไว้ จนเขาต้องถอยหนีไป และมาจินซาลักก็ถูกบีทคอนบอยในร่างเบอร์นิ่งคอนบอยและไลโอคอนวอยในร่างแฟลตคอนวอยจัดการลง หลังจากนั้นเขาก็ได้ทำการเรียกดาวเทียมเนเมซิสมายังดาวเคราะห์ไกอา เพื่อดูดเอาพลังงานแองโกมอยทั้งหมดบนดาวไปไลโอคอนวอยพยายามขัดขวางเขาแต่ galvatron ก็ได้สั่งให้เนเมซิสดูดพลังงานเข้ามาทำให้ไลโอคอนวอยที่อยู่ในอุโมงค์ส่งพลังงานถูกพลังงานแองโกมอยปริมาณมหาศาลพัดเข้าใส่เต็มๆ หลังจากนั้นเขาก็ได้พบกับไลโอจูเนียร์ที่ตามหาผู้เป็นพ่อ เขาจึงได้บอกกับจูเนียร์ไปว่าไลโอคอนวอยนั้นน่าจะตายไปแล้ว และเสนอให้จูเนียร์มาเป็นลูกบุญธรรมของเขา แต่จูเนียร์ก็ปฏิเสธและยังยืนยันที่จะตามหาผู้เป็นพ่อต่อไป galvatron ที่ผิดหวังจึงได้ปล่อยตัวจูเนียร์ไป และเขาก็ได้เดินทางไปจัดการกับพวกไซเบอร์ตอนที่เหลือต่อ แต่หลังจากนั้นไลโอคอนวอยและไลโอจูเนียร์ที่ได้รวมร่างกันกลายเป็นสิงโตสีเขียวในตำนานก็ได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขาอีกครั้ง น้องชายของเขาอย่างกีกาสตอมจึงพยายามโจมตีใส่สิงโตสีเขียวในตำนาน แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย และถูกโจมตีด้วยแมทริกไทฟูนครั้งเดียวจนหมดสภาพลง galvatron จึงรีบเข้าไปดูอาการของน้องชายของเขา ก่อนที่น้องของเขาจะขอโทษทั้งน้ำตาในความไม่เอาไหนของตัวเขาเอง galvatron จึงชมน้องชายของเขาไปว่าต่อสู้ได้น่ายกย่องมากแล้ว และกีกาสตอมก็ดีใจมากที่ได้รับคำชมจากใจจริงของพี่ชายเป็นครั้งแรกและหมดสติลง ด้วยความโกรธ galvatron จึงเข้าต่อสู้กับสิงโตสีเขียวในตำนาน จนมันกลับคืนร่างกลายเป็นไลโอคอนวอยและไลโอจูเนียร์ ทันใดนั้นสกูบ้าก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เพราะในระหว่างนั้นเขาได้ไปถึงที่แกนกลางของเนเมซิสและทำให้ดาวเทียมนั้นระเบิดตัวเองนั้นไม่ช้าไลโอคอนวอยได้บอกให้ galvatron ยอมจำนน แต่ galvatron ก็ยังคงไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ และมุ่งหน้าไปที่แกนกลางของเนเมซิสเพื่อดูดซับพลังงานแองโกมอยทั้งหมดด้วยตัวเองไลโอคอนวอยและไลโอจูเนียร์พยายามหยุดเขา แต่ด้วยการที่ดูดซับพลังงานแองโกมอยจำนวนมหาศาลเข้าไปทำให้เขานั้นแข็งแกร่งขึ้นมาก จนพ่อลูกทั้งสองต้องรวมร่างกันเป็นสิงโตสีเขียวอีกครั้ง และใช้พลังของพวกเขาผนึกพลังงานแองโกมอยให้กลายเป็นแคปซูลและพัดมันกระจัดกระจายไปทั่วจักรวาลและร่างของ galvatron ก็กลับคืนเป็นเหมือนเดิม แต่นั่นก็ไม่อาจทำให้จักรพรรดิแห่งการทำลายล้างสิ้นฤทธิ์ได้ ถึงในตอนนี้เขาจะไม่มีพลังงานมากพอที่จะพิชิตจักรวาลได้ แต่ด้วยพลังงานแองโกมอยสุดท้ายในร่างของเขาก็มากพอที่จะทำลายพวกเขาได้ และ galvatron ก็ท้าทายไลโอคอนวอยว่าเขาจะทำยังไงต่อล่ะ ไลโอคอนวอยในร่างสิงโตสีเขียวได้พุ่งเข้าไปเพื่อที่จะจัดการเขา แต่ galvatron ก็ยังไม่ยอมแพ้และสู้กลับ ไลโอคอนวอยจึงได้แยกออกมาจากไลโอจูเนียร์และโจมตีไปที่กาวาแมทริกจนถูกทำลาย และนั่นก็ทำให้ galvatron นั้นเสียชีวิตลง และดาวเทียมเนเมซิสก็ได้ระเบิดทำลายตัวเอง ต่อมาร่างกายที่ว่างเปล่าของเขาได้ถูกใช้เป็นภาชนะในการคืนชีพของยูนิคอร์น ร่างกายที่ว่างเปล่าของอดีตจักรพรรดิได้ถูกเติมเต็มไปด้วยความชั่วร้ายของเทพปีศาจแห่งการทำลายล้าง และแมกมาทอนก็ได้มาพบกับเขาเข้า สุดท้ายบิ๊กคอนบอยก็ได้ใช้แมทริกบัสเตอร์จัดการกับยูนิคอร์นลงได้สำเร็จ และแล้วสิ่งที่ galvatron ต้องการก็เป็นจริง สันติสุขได้มาเยือนจักรวาลในที่สุด เป็นอันจบเรื่องราวของ galvatron จาก Beast Wars Second และ Beast Wars Neo ครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับ galvatron Beast Wars ครับผม คุณแอรอนอาร์เชอร์ผู้ออกแบบหุ่นตัวหลากหลายตัวในภาคอามาดาเคยบอกว่าสีของอามาดา galvatron หรือ Super Mode เมกาทอนนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจาก galvatron Beast Wars Second นั่นเองครับ ถึงผู้รับผิดชอบในการลงสีตัวของเล่นจะเป็นคุณโจไคก็ตาม ในญี่ปุ่นของเล่น Beast Wars galvatron นั้นถูกผลิตออกมาจำนวนมากเกินไปทำให้มีของล้นตลาดจนเคยถูกขายในเว็บซื้อขายญี่ปุ่นอยู่แค่ 500 เยนเท่านั้น ซึ่งณปัจจุบันก็ยังคงหาในราคาที่ถูกมากได้อยู่ ร่างมังกรของ galvatron นั้นมักจะถูกเรียกว่าโหมดมังกรหรือโหมดที่ 3 แทนที่จะเรียกว่า Beast Mode เสมอ เพราะร่างมังกรของ galvatron นั้นมีส่วนผสมของเครื่องจักรและสิ่งมีชีวิตในอย่างเดียวกันทำให้ไม่ถูกนับเป็น Beast Mode ได้ นักพากย์ของ galvatron Beast Wars คือคุณเทสึโอะโคมุระผู้เคยให้เสียงพากย์โกซาบุโร่ไคบะในยูกิโอโอโรจิมอนในดิจิมอนเทเมอร์และแกปตันเจอเกนในยูเรกาเซเว่นซีรีส์และเช่นเดียวกันกับเหล่าตัวเอกในยุค Beast Era ของฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ตัว galvatron Beast Wars เองก็ได้มีโอกาสไปโผล่ในสื่อฝั่งอเมริกาเช่นกัน และดีไซน์ของ galvatron ในนิยายภาพ Beast Wars Uprising นั้นเป็นการเอาดีไซน์ของ Optimus Prime Beast Hunter จากซีรีส์ Transformer Prime มาใช้นั่นเองครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับผมเข้าสู่ช่วง relax ก่อนปิดคลิปกันนะครับผม relax กสื่อ relax กสื่อก็สำหรับผมเนี่ยนะครับผมค่อนข้างชอบตัวร้ายในช่วง Beast Era ทั้ง 2 ตัวของฝั่งญี่ปุ่นเลยนะ ทั้ง galvatron และก็แมกมาทอนเลย ทั้ง 2 ตัวเนี่ยมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างในทั้ง 2 ตัวนะจนกลายเป็นว่า ถึงพวกเขาจะเป็นตัวร้ายประจำภาคนะครับแต่พวกเขาก็ไม่ใช่พวกตัวร้ายแบบในพวกการ์ตูนเด็กทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะแบบ พวกเขามีมิติมีแนวทางเป็นของตัวเอง มีสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นและสิ่งเหล่านั้นแหละครับก็ทำให้ ผมเนี่ยชอบทั้งตัวแมกมาทอนและ Beast Galvatron มากๆเลยนะครับแถมดีไซน์ของ Beast Galvatron สำหรับผมเนี่ยผมว่าดีไซน์เขาทำออกมาได้ดีแล้วก็เท่มากนะครับถึงสีของมันจะดูออกเป็นขนมหวานหรือพวกลูกอมรสสตรอเบอรี่ไปหน่อยก็เถอะนะแต่สำหรับผมผมก็ยังคิดว่ามันเท่อยู่นะครับนะซึ่ง ก็หวังว่าตัว Beast Galvatron เนี่ยจะมีของเล่นทำใหม่นะครับจริงก็อยากให้ทำใหม่อยู่นะ และในส่วนเรื่องร่างของ galvatron ที่ยูนิคอร์นเอามาใช้เนี่ยนะครับผมก็มีคนถามกันมาเยอะเลยนะตั้งแต่คลิปบิ๊กคอนบอยก่อนหน้านี้แล้วก็คลิปแมกมาทอนแล้วนะครับซึ่ง ว่าเป็นร่าง Light Spark ของ galvatron ตัวจริงไหมหรือเป็นแค่ร่างที่ยูนิคอร์นสร้างขึ้นมาซึ่งส่วนตรงนี้ก็ไม่มีการออกมาบอกนะครับผมว่าเรื่องร่างของ galvatron ที่ยูนิคอร์นเอามาใช้เนี่ยมันเป็นมายังไงนะครับซึ่งส่วนตัวในความคิดเห็นของผมนะผมคิดว่าร่างนี้น่าจะเป็นร่างที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับจากการที่บิ๊กคอนวอยเนี่ยบอกว่าร่างของยูนิคอร์นเนี่ยเป็นแค่ร่างพลังงานไม่ใช่ร่างหลักนะครับก็เลยทำให้เราสามารถเดาได้นะครับว่าร่างนี้น่าจะเป็นร่างที่สร้างขึ้นมาใหม่แถมจากการที่ galvatron เนี่ยดูดซับพลังงานแองโกมอยเข้าไปมากจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายตัวเองแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าใช่เรื่องยากสำหรับยูนิคอร์นเท่าไหร่นะครับที่จะใช้พลังงานแองโกมอยเนี่ยสร้างร่างของ galvatron ขึ้นมาแบบก๊อปปี้แบบเหมือนเด๊ะๆเลยนะก็ใครเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้นะครับผมนะว่าแบบมันเป็นยังไงนะครับใครมีความเห็นอย่างไรใครอาจจะคิดแบบเห็นต่างจากผมได้ก็ลองเมนดูได้นะครับผมนะโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครมีความเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายแย่